มันมาเสี่ยงเฮาก็ไปทางนี้แล้วล่ะ
เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง คืนเดียว ไปส่งน้าบ่าว ส่งน้าเจ้าของกลับบ้านบุรีรัมย์ กลับมาถูกโจรปล้น ถูกโจรขึ้นมาค้นเว้ย ถูกโจรขึ้นมาค้นได้โทรทัศน์ไปเครื่องหนึ่ง โทรทัศน์อยู่นี่มีสองเครื่อง ค้นเบิด เบิ่งแหน่ กระจุยกระจายเบิดโลด จักสิเฮ็ดจั่งใด สิแจ้งตำรวจ เจ้าของบ้านเพิ่นว่าเขาบ่มารับผิดชอบดอก อันคดีน้อยๆ เพิ่นว่า เอาไปเบิดเลย เบิ่งแหน่ โอ้ย
โอ้ย แต่เจ้าของบ้านก็ยังบ่อยากเบิ่งอยากหยังอยู่ เขามาเบิ่งซื่อๆ ลงไป
อันนี้ผมเป็นหลานเพิ่น ผมว่าสิมาเอาของในตู้เย็นไปกิน เอารถมาส่งเพิ่น บัดนี้ขึ้นมาห้องผัดถืกงอก ถืกงัดจั่งซี้ เจ้าโตเพิ่นผัดอยู่บุรีรัมย์พู้น บาดนี้เทิงผัวเทิงเมีย จั่งใดผมก็สิแจ้งตำรวจลองเบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อครับ ว่าสิให้เฮ็ดจั่งใด แนะนำจั่งใด โอ้ อยากให้จับคนร้ายให้มันได้พู้นล่ะครับ เบิ่งเนี่ย นี่ครับ โทรทัศน์อยู่นี่ โทรทัศน์วางอยู่นี่ หม่องพัดลมนี่ครับ โทรทัศน์เครื่องหนึ่ง โทรทัศน์ยี่ห้อหยังบุนี่ แต่ว่าเครื่องนั้นบ่ได้เอาไป เครื่องนี้มันพัง เขาเลยบ่เอา คือ แต่แปลกใจเพิ่นฮู้ คนที่มาเอานี่ฮู้ได้จั่งใดว่าคนบ่อยู่นั่น เว้ยแต่เมือคืนเดียวมาค้นเบิดเลยแหม ค้นเบิดเลยครับ สงสัยสิค้นหาเงินหาหยังล่ะมั้งนี่
พม่า
ค้นหาเงินหาหยัง แต่ว่าผมบ่ทันได้จับอิหยังดอกครับ ผมสิแจ้งตำรวจซะก่อนเนาะครับ
ว่าพวกพม่า
บ่ทันได้จับอิหยังเลยเข้ามานี่ เดี๋ยวสิแจ้งนี่เลย สภาพนี่แหละครับ จั่งใดผู้ใดฮู้ก็บอกเลยเด้อครับ ผมสิเอาลงติ๊กต็อกกันนะนี่ เอาส่ำนี้ครับ